คือตอนนี้เราพบปัญหาโรคที่ไม่ติดต่อเรื้อรังเนี่ยเป็นมากขึ้นทั้งในวัยทำงานแล้วก็ผู้สูงอายุ ทีนี้เรามาดูปัญหาว่าถ้าเกิดเรารอให้เขาเป็นโรคก่อนแล้วให้การรักษาตอนที่เขาเกษียณอายุหรือเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยผมคิดว่ามันช้าเกินไป อย่างที่เรียนว่าโรคนี้มันก่อตัวตั้งแต่วัยทำงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะป้องกันหรือแก้ไขปัญหาได้ ควรจะต้องทำตั้งแต่เขายังไม่เป็นโรคหรือเริ่มมีสัญญาณเตือนที่จะเกิดโรค เพราะนั้นก็คือเรื่องตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ตอนที่เขากำลังทำงานแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงดีอยู่ คนคนทำงานตอนนี้มักจะรู้สึกว่าเราต้องเตรียมเก็บเงินไว้เกษียณจะได้ทำกิจกรรมอย่างนู้นอย่างนี้ แต่ปรากฏว่า ลืมเก็บสุขภาพ พอเกษียณแล้วมีเงินแต่ไม่มี ปัญญาใช้ หรือไม่มีโอกาสใช้ เพราะต้องเอาเงินทั้งหลายที่มีอยู่เนี่ยมาดูแลสุขภาพตัวเอง จะไปท่องเที่ยวก็มีข้อห้าม ว่าเป็นโรคนั้นโรคนี้ห้ามกินไอ้นั่นห้ามกินไอ้นี่เป็นต้น ทีนี้การออมอันนี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่เขาเริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่ต้น แล้วก็วัดแล้วก็ประเมินตัวเอง เพราะฉะนั้นกิจกรรมของเราเนี่ยครั้งแรกที่เราจะเข้าไปทำเนี่ยก็คือว่าคนที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยเราจะประเมินสุขภาพเขาก่อน ว่าเขามีปัญหาสุขภาพหรือมีสัญญาณเตือนเกี่ยวกับสุขภาพไม่ดีหรือโรคอะไรซ่อนเร้นอยู่บ้างหรือเปล่า หรือว่าเขาเริ่มอ้วนแล้วอย่างนี้เป็นต้น แล้วเราก็เริ่มทำกิจกรรมให้ความรู้เขาตั้งแต่พื้นฐาน โดยเฉพาะความรู้ที่ถูกต้อง และขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ให้ความรู้ในการดูแลเรื่องของสุขภาพการเงินเข้าไปด้วย เพราะว่าเขาต้องทำ เราสิ่งที่เราเรียกว่า balance ระหว่างสุขภาพแล้วก็การเงินไปด้วย เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยก็จะ balance นอกจากดูแลสุขภาพตัวเองแล้วเนี่ยดูการเงินแล้วอีกอันหนึ่งที่เราเติมเข้าไปก็คือว่าการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เพราะฉะนั้นเราก็จะมีภาคีเข้ามาร่วมด้วยในการที่จะส่งเสริมให้เขาได้มีโอกาสตัวอย่างเช่นปลูกผัก ปลูกผักในแนวตั้ง หรือว่าไปท่องเที่ยว ท่องเที่ยวอย่างไรให้เกิดความสุข และท่องเที่ยวอย่างไรให้สุขภาพดี หรือท่องเที่ยวอย่างไรให้สิ่งแวดล้อมดีด้วย เพราะนั้นมันจะเป็นโครงการที่เริ่มต้นตั้งแต่คนยังไม่มี โรคหรือว่าไม่ยังไม่เจ็บป่วยเลย แล้วก็สะสมความแข็งแรงของร่างกายขึ้นไปเรื่อยๆ รวมทั้งสะสมความสุข แล้วก็สะสมเงินหรือว่า money management ไปด้วย ท้ายที่สุดเขาก็จะพร้อมสู่วัยเกษียณโดยที่มีสุขภาพดีครับไอ้คำว่าออมสุขภาพของเราเนี่ยจากการประเมินสุขภาพเขาในตอนต้นเนี่ยหลังจากที่เราให้ความรู้เขาแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นสิ่งที่เขาควรจะไปทำเพื่อดูแลสุขภาพให้ดี เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาออมก็คือออมกิจกรรมที่ดีขึ้น ออมแต้มการเดิน ออมแต้มการไปออกกำลังกาย ออมแต้มการไปฝึกจิตใจ หรือออมแต้มการไปท่องเที่ยวเพื่อเพื่อดูแลสุขภาพอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นกิจกรรมทุกอย่างที่เขาทำหลังจากเข้าโครงการเนี่ยมันจะถูกสะสมเข้ามาเป็นแต้ม เราเรามีแอปพลิเคชันตัวเล็กๆ อันหนึ่งที่เราเรียกว่า Health Coin เพราะฉะนั้นเขาทำกิจกรรมอะไร เขาก็จะบันทึกลงไปในแต้มอันนี้ เพราะฉะนั้นเราจะใช้เวลาเริ่มต้นเนี่ยประมาณ สิบสอง สัปดาห์ ให้เขาเรียนรู้แล้วก็ค่อยสะสมสะสม พอเขาคล่องเขาทำเป็นแล้วเนี่ยเราก็จะปล่อยเขาทำแล้วก็สะสมแต้มอันนี้ไปในแอปพลิเคชันอันนี้เรื่อยๆ แล้วก็จะมีการรวมกลุ่มกันเป็นระยะระยะ เช่นประมาณเดือนหนึ่งก็มาเจอหน้ากัน แล้วก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ท้ายที่สุดเนี่ยประมาณ หก เดือน เขาจะเห็นแล้วว่า แต้มสุขภาพของเขาเนี่ยมันเพิ่มมากน้อยแค่ไหน เราอาจจะมีกิมมิคเล็กๆในตอนท้ายว่าเออแต้มเท่านี้จะแลกของที่ระลึกของรางวัลที่ดีต่อสุขภาพอะไรได้บ้าง แล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของการให้รางวัลนักออมสุขภาพด้วย ตอนนี้เรามีวันที่เราเรียกว่าวัน Healthy Organization Day ซึ่งจัดขึ้นทุกปีในวันศุกร์ที่ สาม ของเดือนมกราคม เพราะนั้นคนที่เข้าโครงการแล้วก็ออมแต้มหรือออมสุขภาพไว้เยอะๆแล้วเนี่ยเราก็จะมอบรางวัลให้เขาในวันนั้นด้วยครับครับ ก็จะเป็นคนที่อยู่ในวัยทำงานนะครับ โดยโดยตอนเริ่มต้นเนี่ยเราขอให้เขาอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปก่อน ก็คือเป็นวัยทำงานที่มีระยะเวลาอีกประมาณ ยี่สิบ หรือ สิบห้า ปีก่อนวัยเกษียณ เพื่อออมตั้งแต่ต้น เพราะนั้นอันแรกสุดเลยเขาเป็นคนทำงานแล้วก็มีอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือมีความพร้อมที่จะ แลกเปลี่ยนข้อมูลเรื่องสุขภาพกับเรา พร้อมที่จะร่วมกิจกรรมกับเรามาให้เราประเมินสุขภาพ แล้วก็เอาข้อมูลให้เราช่วยดู แล้วก็แปลผลให้เขาครับครับ โครงการนี้เราจัดไว้ประมาณ สาม รุ่น มี project plan ไว้ สาม รุ่น รุ่นหนึ่งเนี่ยกะประมาณ หกสิบ คนครับเราจะลองดูสถานการณ์ก่อนนะครับว่า หกสิบ คนแรกเนี่ยคณะวิทยากรแล้วก็ทีมนักสร้างเสริมสุขภาพของเราเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือดูแลเขาได้ได้ครบถ้วนดีหรือเปล่า ถ้าถ้าดีเราอาจจะเพิ่มจำนวนมากกว่า หกสิบ คนได้ครับ แต่ในเบื้องต้นขอไว้ หกสิบ คนก่อนครับครับ โดยรวมเนี่ยจะใช้เวลาจริงๆประมาณ สิบสอง สิบสอง สัปดาห์ เนื้อหาสาระที่เข้มงวดเนี่ยจะอยู่ในช่วง สี่ สัปดาห์แรก แต่ว่าจะไม่ใช่ สี่ สัปดาห์ที่เขาจะต้องมาอยู่กับเราทุกวันนะครับ เราจะเจอเขาเนี่ยแค่วันศุกร์เท่านั้น เพราะฉะนั้นสัปดาห์หนึ่งเจอครั้งเดียววันศุกร์ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะเป็น ลักษณะของออนไลน์ เจอแบบออนไลน์ เพราะนั้นอยู่ที่ทำงานเขาคุยกับเราได้ แต่เราแต่แต่ช่วงแรกสุดก็คือครั้งแรกที่เริ่มลงทะเบียนเพื่อจะออมสุขภาพเหมือนเปิดบัญชีอะต้องมาเช็คสุขภาพอันนั้นต้องมา onsite กัน เราอาจจะไปที่บริษัทหรือองค์กรของเขาเลย เพื่อบันทึกสุขภาพตรวจประเมินสุขภาพ แล้วก็สอนเขาในเบื้องต้น แต่หลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นศุกร์ละครั้ง แล้วก็เป็นลักษณะออนไลน์พอครบเดือนหนึ่งหรือประมาณ ห้า สัปดาห์ก็จะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับก็เดือนหนึ่งก็จะเจอแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับใช้เวลาไม่มากครับตัวที่จะเปลี่ยนได้ชัดเจนสุดเนี่ยไอตัวแต้มที่เราบอกว่าเป็นไอ้ Health Coin เนี่ยมันจะเห็นเลยว่าสกอร์เขาหรือแต้มเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นหรือเปล่า เราดูจากอันนั้นได้ อันที่สองเนี่ยเราวัดสุขภาพเขาเลย อย่างเช่นความอ้วนเส้นรอบเอวน้ำหนักตัว หรือว่าแม้กระทั่งบางองค์กรเนี่ยเขามีการเจาะเลือดด้วย เราก็ดูผลเลือดของเขาได้ด้วย ทีนี้การเปลี่ยนแปลงอันนี้เนี่ยเราไม่ได้หวังผลแค่ในช่วงที่เขากำลังอยู่ในโปรแกรม Health Coin ของเราหรือว่าออมสุขภาพกับเรานะครับ แต่เราหวังว่าเมื่อเขาทำไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเกินเดือนหนึ่งขึ้นไป หรือเกิน สาม เดือนขึ้นไปเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะกลายเป็นลักษณะของที่เรียกว่าสุขนิสัยเพราะฉะนั้นมันจะเป็น behavior ที่เขาสามารถทำดีต่อสุขภาพเขาได้อย่างไม่รู้ไม่รู้ตัวว่าเอ้ยเขาจะต้องดื่มน้ำเปล่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะเป็นลักษณะที่ปรับพฤติกรรมจนกระทั่งกลายเป็นสุขลักษณะที่เขาทำเป็นกิจวัตรประจำวันครับเราจะเน้นในคนทำงานตอนเริ่มต้นเนี่ยเราจะจัดในองค์กรก็คือหมายถึงบริษัทจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชนก่อนก็ได้เพื่อว่าให้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ที่ชัดเจนในองค์กรก่อนในคนในองค์กรนะครับแล้วก็ถ้าเกิดการบริหารจัดการมันคล่องตัวดีขึ้นเนี่ยเราจะเปิดรับให้ประชาชนทั่วไปที่สนใจดูแลสุขภาพเพื่อหวังผลในระยะยาวด้วยครับไม่ครับไม่สสสเป็นวันเปิดตัวนะเนื่องจากเป็นที่ที่เป็นจุดกำเนิดของงานเราเราก็มาเปิดตัวที่สสสแต่ตอนจัดกิจกรรมต่างๆหรือแม้กระทั่งวันแรกเนี่ยถ้าสมมติองค์กรไหนสมัครเยอะมากยกตัวอย่างเช่นนะครับเขาสมัครทีหนึ่งหกสิบคนทั้งองค์กรเลยเราก็จะอาจจะขออนุญาตว่าไปจัดกิจกรรมที่องค์กรเขาเลยพนักงานเขาก็จะสะดวกหรือว่าสักสององค์กรสององค์กรรวมกันได้หกสิบคนก็อาจจะสลับกันเป็นเจ้าของสถานที่ก็เป็น option อันหนึ่งที่ทำให้พนักงานหรือผู้ร่วมโครงการเนี่ยจัดกิจกรรมได้สะดวกมากขึ้นครับก่อนถูกต้องเลยครับเพราะว่าที่ผ่านมาโครงการของเราก่อนหน้านี้ประมาณสองปีเนี่ยเรามีโครงการอบรมผู้นำสุขภาพขององค์กรต่างๆซึ่งตอนนี้เนี่ยมีอย่างน้อยหนึ่งร้อยองค์กรนะที่เป็นใช้คำว่าเครือข่ายหรือเป็นพันธมิตรกับเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ที่รู้ก่อนเลยอย่างงานวันนี้งานเปิดตัวเนี่ยคนที่เคยอบรมกับเราหรือองค์กรต่างๆที่เคยอบรมกับเราเนี่ยร้อยกว่าองค์กรเนี่ยก็กำลังดูไอ้วิดีโออันนี้อยู่ว่าเขาจะมีส่วนหรือว่าเขาอยากส่งคนของเขาเข้ามาร่วมอบรมหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเขาเห็นว่ามันมีประโยชน์กับสมาชิกในองค์กรของเขาหรือคนทำงานในองค์กรของเขาเนี่ยสามารถสมัครมาได้ที่เครือข่ายคนไทยไร้พุงเลยครับเราก็จะเปิดเป็นรุ่นๆไปครับถ้าสมมติสำสำสำหรับประชาชนทั่วๆไปถ้าสมมติยังไม่ได้เข้าหลักสูตรเนี่ยนะครับอันง่ายที่สุดเนี่ยก็คืออย่าทำให้ตัวเองอ้วนเพราะฉะนั้นเพราะว่า ง่าย ง่ายที่สุดเลยอย่าทำให้ตัวเองอ้วน เพราะว่าที่เรารู้อยู่เนี่ยโรคอ้วนมันนำไปสู่โรคเบาหวานไขมันความดันโรคหัวใจแม้กระทั่งไขมันเกาะตับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากดูแลสุขภาพอย่าให้ตัวเองอ้วน อันนี้เป็นเรื่องง่ายที่สุดเลย เพราะฉะนั้นพอตอบคำถามว่าทำไมอย่าให้ตัวเองอ้วนปุ๊บก็จะนึกถึงเรื่องอาหารการกิน การมีกิจกรรมทางกาย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ มันเปลี่ยนแปลงในสังคมไทยตอนนี้และทำให้คนอ้วนขึ้นเนี่ยคือสิ่งแวดล้อมที่ทำให้เขาอ้วน ทำให้เขาไม่ไม่ออกกำลังกาย ทำให้เขาไม่สามารถหาเจอผักหรือผลไม้ที่ดีๆต่อสุขภาพได้ ออกไปไหนก็เจอแต่สิ่งที่มีผลกระทบในทางที่ไม่ดีต่อสุขภาพ เพราะฉะนั้นข้อแรกสุดก็คือพยายามหากิจกรรมหรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวของร่างกาย อันที่สองมีสติในการเลือกรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ทนนิดนึงอย่ารีบไปทานหรือว่าสั่งอาหารตอนที่เรากำลังหิวจัดมันจะเลือกของที่ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นรับประทานหรือเลือกอาหารอย่างมีสติก็จะทำให้ประชาชนมีสุขภาพดีได้ครับ
เรามีความร่วมมือกับทางราชวิทยาลัยอายุรแพทย์มานานแล้วนะคะในเรื่องของการจัดอบรม โครงการผู้นำสุขภาพในองค์กรก็คือเรามุ่งเน้นในเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพให้กับคนอยู่ในวัยทำงาน แล้วผ่านผ่านความร่วมมือของราชวิทยาลัยที่มาจัดเรื่องหลักสูตรซึ่งจะมีบุคลากรมีท่านนักวิชาการมาให้ความรู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการการสร้างสังคมสุขภาวะแล้วก็ทำให้ทุกคนที่อยู่ในองค์กรของวัยทำงานเนี่ยมีสุขภาวะที่ดีนะคะในเรื่องนี้ก็เป็นความร่วมมือที่เราทำมานานแล้วค่ะ เราก็จะมาให้ความรู้ในเรื่องของการออมอะค่ะก็เป็นเรื่องของการการบริหารการเงินทำยังไงแล้วมีการออมตั้งแต่ก่อนที่ยังอยู่ในวัยทำงานการใช้จ่ายเงิน การบริหารการเงินที่ถูกหลักวิธีนะคะเพื่อเตรียมความพร้อมเมื่อเมื่อเราพ้นจากวัยทำงานเนี่ยรายได้ทุกคนจะลดลงถูกไหมคะเพราะว่าเกษียณ แล้วเมื่อหลังเกษียณเนี่ยก็จะต้องมีการ มีเงินที่จะ ออมไว้เนี่ยเพื่อไว้ใช้จ่ายหลังจากเกษียณเมื่อรายได้ลดลงรวมทั้งเรื่องของการใช้สอยรวมถึงการบริหารการเงินการลงทุนที่มีความมั่นคงก็จะอยู่ในส่วนของหลักสูตรนะคะในส่วนนี้ซึ่งซึ่งจะใช้มีวิทยากรที่มีความรู้ทางด้านการเงินเนี่ยมาให้ความรู้กับผู้รับการอบรม เพื่อเสริมในเรื่องของการบริหารการเงินให้ถูกวิธีแล้วก็มีความมั่นคงในระยะยาวหลังเกษียณอ๋อหลักสูตรหลักสูตรนี้เราจะเริ่มเอาคุณสมบัติคืออายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปอย่างที่บอกเพราะว่าการสร้างเสริมสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่จะต้องใช้เวลานะคะมันไม่ใช่ทำวันนี้แล้วก็จะแข็งแรงเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มโดยเอาคนที่จะ เอ่ออยู่ในวัยทำงานที่ช่วง สี่สิบ ปีขึ้นไปก่อนที่จะเกษียณมาให้ความรู้ในเรื่องของการ ทำให้ตัวเองมีสุขภาวะที่ดีอย่างไรนะคะในมิติต่างๆไม่ว่าเรื่องของการบริโภคเรื่องของการ ออมเรื่องของความมั่นคงทางการเงินเรื่องของการมีกิจกรรมทางกายที่เพียงพอเรื่องของการมีความมั่นคงทางด้านจิตวิญญาณเรื่องสติปัญญาเนี่ยค่ะวิธีการเพราะเราเห็นว่าสังคมปัจจุบันเนี่ยคนเรามีความเครียดมีปัญหาทางด้านจิตเราก็จะต้องให้ความรู้ในด้านนี้ด้วยนะคะแล้วก็มีอีกเพิ่มหนึ่งในเรื่องของการท่องเที่ยวเพราะเราเห็นว่าในส่วนของคนที่ ที่มีอายุเลอะแล้วเนี่ยเรื่องพวกนี้พวกเรื่องเรื่องเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องของการที่มีสุขภาพที่ดีการท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยทำยังไงเพราะสิ่งพวกนี้มันเป็นเรื่องของการทำให้คนมี activity หลังเกษียณทุกคนจะคงรู้เพราะว่าถ้านั่งอยู่กับบ้านเนี่ยมันก็จะมีภาวะเหนื่อยนิ่งแล้วก็จะมีความเครียดทางด้านอารมณ์เพราะใช่ไหมคะเพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรมันเปลี่ยนวิถีชีวิตสิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็จะมาให้ความรู้กับผู้รับการอบรมเพื่อเป็นการเตรียมการว่าเมื่อคุณพ้นจากวัยทำงานแล้ว สิ่งต่างๆในชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปแต่คุณต้องเตรียมตัวยังไงเพื่อรองรับกับวัยเกษียณที่จะเกิดขึ้นเมื่อคุณพ้นจากการทำงานอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราพยายามที่จะให้องค์ความรู้ก่อนเพื่อ ยี่สิบ ปีหลังจากนี้ท่านก็จะได้รู้ว่าเมื่อเมื่อพ้น หกสิบ ปีไปแล้วพ้นวัยทำงานแล้วท่านจะมีสุขภาวะที่ดีอย่างไรเพื่อรับกับการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่ท่านพ้นจากวัยทำงาน ค่ะก็ก็เป็นการเตรียมการอย่างที่พี่บอกว่าหนึ่งเรามีเงื่อนไขคือต้องผ่านอบรมผู้นำสุขภาพของเราก่อนซึ่งก็จะมีความรู้ในในอีกในในภาพที่เป็นภาพกว้างทั้งหมดนะคะแล้วพอหลังจากที่ อบรมหลักสูตรนี้แล้วแล้วอายุสี่สิบขึ้นไปก็เชิญชวนให้เข้าร่วมหลักสูตรนี้เพราะว่าเป็นการเตรียมเป็นการต่อจากโครงการเดิมเราเอาสี่สิบปีเพราะว่าเราคิดว่ายี่สิบปีเนี่ยมันยังสามารถอ่าสามารถที่จะปรับอะไรแล้วเติมอะไรเพื่อที่ทำให้เขากลับมาสู่การมีสุขภาวะที่ดีได้ค่ะโดยเฉพาะตอนนี้สังคมสูงวัยนะคะในเรื่องนี้เราคงรู้ว่าปัจจุบันประเทศเราเนี่ยเข้าสู่สังคมสูงวัยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เราต้องให้ความสำคัญแล้วต้องมีการเตรียมตัวก่อนเพราะมิฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่เตรียมก่อนแล้วเราไม่ได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วเพื่อให้เขาเป็นคนที่มีสุขภาพที่ดีเนี่ยพอหลังเกษียณเนี่ยมันจะมีแต่ทรุดลงแล้วมันก็จะมีปัญหาที่เป็นปัญหาทางสังคมมีปัญหาโรคซึมเศร้ามีปัญหาด้านเศรษฐกิจใช่ไหมคะที่ที่เราเห็นอยู่ปัจจุบันแล้วก็ สังคมสูงวัยของเรามันจะได้ไม่เป็นปัญหาทางสังคมซึ่งเราก็พยายามจะทำให้เอ่ออะไรเขาเรียกว่าเป็นการเตรียมการเพื่อรองรับกับสังคมสูงวัยที่จะเกิดมาในอนาคตเพื่อให้คนพวกนี้ออกไปสู่การเป็นผู้สูงวัยที่มีคุณภาพไม่เป็นภาระ เพราะเขาก็จะได้ไม่ไม่เจ็บป่วยไม่ต้องไปหาหมอยังทำงานทำการอะไรได้แล้วก็ไม่เป็นภาระกับลูกหลานค่ะ ก็เนี่ยนะคะเราจะเปิดตัวหลักสูตรนี้เพื่อเป็นความคิดของเราที่เรามองว่า เทรนด์ของปัจจุบันเนี่ยมันมีมาแล้วมันเป็นความจำเป็นเพราะอย่างที่บอกว่าเราพัฒนาหลักสูตรผู้นำสุขภาพในองค์กรเนี่ยเราทำมาหลายปีแล้วมีความต้องการสูงมากในในหน่วยงานแล้วมันเข้าถึงกับพนักงานขององค์กรทุกคนที่ที่ที่มีความรู้เรื่องสุขภาพหันมาให้ความสำคัญกับตัวเองว่าทำยังไงตัวเองจะมีสุขภาพแล้วการมีสุขภาพที่ดีเนี่ยมันไม่เป็นภาระหนึ่งไม่ทำให้เราอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรไม่ไม่เป็นภาระในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาตัวเองสองยังเป็นกำลังคนที่อยู่ในวัยทำงานที่มีประสิทธิภาพสูงในการที่จะทำงานแล้วได้ผลตอบแทนสูงใช่ไหมคะแต่ถ้าป่วยสามวันดีสี่วันลาอะไรอย่างเงี้ยมันค่าตอบแทนมันก็ต้องไม่ได้ถูกไหมคะแล้วก็จะเป็นภาระกับโรงงานด้วย สิ่งที่เราทำเนี่ยคือผู้นำองค์กรเนี่ยให้ความสำคัญด้วย แล้วก็สนับสนุนในเรื่องของการสนับสนุนเรื่องสถานที่เรื่องงบประมาณในเรื่องของปรับสภาพแวดล้อมในองค์กร เพื่อให้คนเนี่ย ให้ความสำคัญกับเรื่องของการมาหันมาดูแลตัวเอง ทั้งเรื่องเรื่องสภาพแวดล้อมโรงอาหารอาหารปลอดภัยอาหารสะอาดต่างๆ เหล่านี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งเราก็พยายามให้ความรู้เรื่องนี้ไป แล้วก็ผู้นำองค์กร ที่ ที่อยู่ในสถานประกอบการต่างๆเนี่ยให้ความสนใจมาก แล้วก็ส่งคนเข้ามารับการอบรมของเราจำนวนมากในแต่ละปี ซึ่งเราก็รับ รับได้ไม่ไม่พอกับความต้องการนะคะ เพราะว่า ด้วยด้วยบุคลากร แต่เราก็พยายามปรับหลักสูตรในเรื่องของการมีไฮบริดคือมีเรื่อง onsite ด้วย แล้วก็ออนไลน์ด้วย เพื่อทำให้คนเนี่ยสามารถเข้าถึงในเรื่องของ การอบรมหลักสูตรนี้ได้มากขึ้น ก็ก็ทำให้สามารถรองรับผู้ให้ความสนใจได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ